สวัสดีค่ะ เพจไข่ส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ตุ้งติ้งนะคะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามีลูกค้านะคะ หลายท่านเลยนะคะ ไม่เข้าใจว่า เลี้ยงเป็นรุ่นรุ่นคืออะไรเหรอคะ ตุ้งติ้ง <laughs> แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ในการเลี้ยงนะคะ เป็นรุ่นๆนะคะ ตุ้งติ้งจะบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูบ่อนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือตุ้งติ้งเพิ่งตักส่งลูกค้าไปนะ อันนี้คือตุ้งติ้งเพิ่งตักส่งลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นคือตุ้งติ้งจะ คือพูดง่ายๆถ้ารุ่นนี้พอสมควรที่จะตักแล้วตุ้งติ้งจะตักตอนเย็นนะคะ เพราะว่ามีส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งจะตักหมดเลย ไม่เหลือสักต้น ไม่เหลือสักใบ ไม่เหลือสักอันนี้เลยคือตักหมดเลย ตักหมดเลยแล้วเราดูว่าในส่วนของบ่อของเราอ่ะ มันยังมีเขาเรียกว่าอะไรสารอาหารที่เป็นขี้วัวหรือดินอยู่ไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติว่าขี้วัวหมดหรือดินหมดนะคะ อะไรแบบนี้มันจืดมันจางไปแล้วแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็ต้องเติมด้วยนะ อันนี้สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราไม่เติมนะคะ แน่นอนว่าแหนของเราอ่ะจะไม่สามารถดูดสารอาหารได้นะคะ ทุกคนค่ะ คือตุ้งติ้งก็จะตักหมดเลย ตักหมดทุกบ่อเลย เอ้ย ตักหมดทุกต้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างอันนี้นี่ตุ้งติ้งยังตักไม่หมดนะ อันนี้คือต้องตักหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่ง ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยนะคะ ช่วยลด การเกิดของแหนเป็ดเล็กได้ ช่วยลดการเกิดของแหนเป็ดเล็กได้นะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ตุ้งติ้งสามารถ confirm ได้เลยว่ามันจะเกิดน้อยที่สุด แต่ถามว่า ไม่เกิดเลยได้ไหมตุ้งติ้งไม่ได้ ตุ้งติ้งเคยแจ้งลูกค้าหลายคลิปแล้วนะคะ ถามว่าแหนเป็ดเล็กไม่เกิดเลยได้ไหม เราสามารถทำแบบนั้นได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งสปอร์เขาเกิดมาพร้อมกันเนาะ ตามที่ตุ้งติ้งเคยจะแบบแจ้งไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เรา สามารถ เขาเรียกว่าอะไรควบคุมการเกิดของเขาได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ด้วยการเลี้ยงนะคะแหนของเรานะคะ เป็นรุ่นรุ่นไปนะคะ รุ่นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยรุ่นใหม่ลงไปนะคะ พอปล่อยรุ่นใหม่ลงไปอย่าลืมนะ เวลาที่เราปล่อยรุ่นใหม่ลงไป เราก็ต้องแยกแหนเป็ดเล็กออกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่า ทั้งที่มีแหนเป็ดเล็กอยู่ปนอยู่กับแหนแดงแบบนี้ค่ะ เราก็เอาลงบ่อเลยแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะทำให้ เกิดแหนเป็ดเล็กเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เราต้องคัดหน่อยคัดสรรพิเศษหน่อยนะคะ ถ้าเราแบบจะซีเรียสแบบ เวลาเราเอาไว้ขายจำหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่นิยมที่จะจำหน่ายให้ลูกค้าที่ซื้อไปเป็นแม่พันธุ์แหนแดงแล้วมีแหนเป็ดเล็กปนอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือสำคัญเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าของเรานะคะเขาซื้อไปเพื่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของแหนเป็ดเล็ก มันจะมีโปรตีนสูง สูงกว่าแหนแดงของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งตุ้งติ้งแจ้งหลายคลิปมากแต่อาจจะมีแบบลูกค้าที่แบบเป็นมือใหม่อาจจะเพิ่งมาฟังตุ้งติ้งแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้นะคะ จะปรึกษาก่อนก็ได้ว่า คุยดูก่อนว่าถูกคอไหมหรือว่า ติดปัญหาตรงไหนอะไรสามารถพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ทุกคนค่ะแล้วตุ้งติ้งจะแจ้งลูกค้าทุกท่านของตุ้งติ้งเลยแบบนี้ว่า ในระหว่างที่เราซื้อขายกัน เราสามารถปรึกษากันได้ก่อนซื้อขาย ระหว่างซื้อขายหลังซื้อขายสามารถปรึกษาได้ เพราะว่าในการเลี้ยงแหนมันไม่ได้ง่ายเสมอไปค่ะ ทุกคนค่ะตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจเขาแน่นอนเราต้องมีปัญหาแน่นอนเลี้ยงไปปัญหามาแน่นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้เลี้ยงแน่นอนยังไม่มีหรอกค่ะปัญหาร้อยทั้งร้อยยังไม่มี แต่พอเราเลี้ยงแล้วมันจะมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถสอบถามมาทางตุ้งติ้งได้นะคะ ตุ้งติ้งยินดีเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ตุ้งติ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์ต่อไปนะคะอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ตุ้งติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับออเดอร์มากๆเลยค่ะ แน่นจนไปถึงแบบวันที่ 20 มิถุนาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ